สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวกล่องสตรีมมิ่งนะครับหรือว่ากล่อง Android TV นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของ GMMZ นะครับ Dongle TV นะครับซึ่งถือว่าณวันที่รีวิวนะครับณวันที่รีวิวเนี่ยตัวนี้คือตัวสูงสุดของตระกูล GMM นะครับเป็นกล่องสตรีมมิ่ง ดูทีวีดู YouTube Netflix นะครับมี Play Store นะครับสามารถโหลดแอปได้นะครับก็เปลี่ยนทีวีธรรมดาให้เป็น Smart TV นะครับความละเอียดถึง 4K นะครับ แล้วก็สามารถดูช่อง GMM นะครับได้ฟรีนะครับเขาเขียนว่าฟรี 12 เดือนแต่ว่าหลังจาก 12 เดือนเนี่ยเขาบอกว่าก็ยังไม่ได้มีนโยบายที่จะเก็บค่าบริการนะครับก็คือสามารถดูช่องฟรีทีวีได้นะครับบ้านใครที่ ขี้เกียจต่อเสาอากาศหรือว่าอยู่ห่างไกลสถานีส่งนะครับไม่ต้องใช้เสาอากาศนะครับเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตก็ดูฟรีทีวีได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Android เวอร์ชัน11 นะครับแล้วก็ แรม2 ROM 16 นะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆรีวิวกันแบบบ้านๆนะครับแล้วก็ไปทดลองใช้งานจริงๆกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็สแกนเพื่อรับประกันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นกล่องขนาดเล็กๆนะครับนี่ครับเล็กๆ กล่องขนาดเล็กๆนะครับสาย HDMI แข็งๆนะครับตั้งๆได้อย่างนี้ ไม่รู้ว่าช่องเสียบจะเป็นแบบนี้บางคนก็ช่องเสียบเป็นแบบนี้นะครับก็เสียบ HDMI นะครับ USB 1 ช่องนะครับ อันนี้ก็ช่องจ่ายไฟนะครับ มีแค่นี้นะครับ ก็รีโมท ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับมีถ่านให้นะครับ มีสายนะครับ สายไฟพร้อมถ่านแล้วก็คู่มือนะครับไม่มีอะแดปเตอร์ให้นะครับเขาบอกว่าสามารถใช้ไฟจาก USB ของทีวีได้เลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันเลยดีกว่าว่าดูทีวีเป็นยังไงนะครับเข้าเน็ตอะไรได้ไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับ Wi-Fi 5G แล้วก็ คำสั่งเสียงนะครับตอนนี้เราก็ต้องมาเชื่อมต่อรีโมทกันก่อนนะครับ เชื่อมต่อสำเร็จนะครับก็จะให้เลือกภาษานะครับ นะครับเขาให้ตั้งค่าด้วยโทรศัพท์นะครับ เราจะข้ามไปนะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi 5G นะครับ เราทำขั้นตอนตามที่ระบบเขาแนะนำไปเลยนะครับ เขาก็จะให้เรา ใส่บัญชีนะครับ ใส่บัญชี Gmail ถ้าไม่มีก็สร้างบัญชีขึ้นมานะครับ หน้าแรกเขาก็จะเป็นหน้าแอปแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็สามารถ ที่จะเข้าไปโหลดเพิ่มใน Play Store นะครับ นี่นะครับคำว่าโหลดเพิ่มข้างบนนี่นะครับ ไปตรงจุดแดงนะครับ แล้วก็โหลดเพิ่มข้างบนนี่นะครับ ผมก็โหลดนะครับนี่ Netflix นะครับ Disney HBO Prime YouTube น่าจะมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ VIU นี่น่าจะมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราสามารถสร้างเป็นทางลัดได้นะครับ อันที่ไม่มี อันที่สมมุติว่า อันที่เราไม่ต้องการนะครับ สมมุติว่าเป็นตัวนี้นะครับ เนี่ย อันไหนที่มันโชว์อยู่ข้างหน้าแล้วเราไม่ต้องการนะครับ เราก็กดแช่นะครับ แล้วก็ นำออกจากรายการโปรดได้เลยนะครับ มี Monomax ผมโหลดไว้นะครับ ก็อยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับ เอาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูฟรีทีวีกันนะครับ GMMZ นะครับ ก็จะขึ้นมาให้เลือกช่องแบบนี้นะครับ จะไม่เป็นแบบทีวีขึ้นมาเลยนะครับ เลือกช่องแบบนี้ รีโมทใช้งานง่ายนะครับ เลื่อนไวมากนะครับ ตอบสนองไวมากนะครับ ใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ เปิด YouTube
กำลังเปิดยูทูบ
นี่นะครับ ใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ ลื่นๆ ภาพชัดแจ๋วเลยนะครับ พอดีตอนที่ เราเข้าหน้าแรกเมื่อกี้นะครับ ผมลืมกดบันทึกวิดีโอนะครับ ตอนที่ผมสร้างรหัส Gmail อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าไม่ยากนะครับทำตามขั้นตอนได้เลย สำหรับตัวช่องนะครับ เราใช้ปุ่มลูกศรด้านขวานะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ช่องที่เป็น HD ก็จะ ชัดแจ๋วนะครับ แต่ทีนี้นะครับมันจะมีปุ่มลัดที่เป็นรูปทีวีสดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ กด อ๋อ ก็จะเข้าแอป GMM นั่นเองนะครับ เข้าแอป GMM นะครับ ไม่ได้เป็นช่องทีวีขึ้นมาเลยนะครับ ก็ออกจาก GMM นะครับ ตอนนี้เราก็เทสYouTube แล้วก็ดูฟรีทีวีไปแล้วนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีให้ดูฟรี 3 เดือนนะครับ มีรหัสมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู Netflix กันสักหน่อยนะครับ เท่าที่ใช้มานะครับ กดรีโมทอย่างรวดเร็วนะครับ เครื่องก็ยังอยู่ในระหว่างที่ไม่รู้ว่าอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรได้เต็มที่หรือยังนะครับ เราก็เล่นได้แบบไม่มีสะดุด ไม่มีค้าง ไม่มีแฮงก์ไม่รีสตาร์ทตัวเองด้วยนะครับ ถือว่าพิมพ์ได้ง่ายมากๆนะครับ Netflix นะครับ Netflix ไม่เห็นเมนูที่ว่า มันตั้งความละเอียดอะไรได้ไหมนะครับ ไม่มีนะครับ ความละเอียดคงจะ เท่าที่มันจะทำให้ได้นะครับ ไม่สามารถลองเล่นดูได้เพราะว่าช่องมันเต็มนะครับช่องมันเต็ม ตัวหนังที่เขาแนะนำนะครับชื่อแอปมันจะอยู่ข้างหน้านี่นะครับว่าแอปอะไรนะครับพาวิดีโอมีหนังนี้นี่น่าดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูการตั้งค่าสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เครือข่าย ตั้งชื่ออุปกรณ์นะครับ ทีวีในห้องนอนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ความละเอียดนะครับ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 1080 นะครับถึง 59 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีแจ้งเตือนให้อัปเดตอะไรนะครับ ถ้าจะอัปเดตก็คงจะเป็นแอปในเครื่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Play Store นะครับ Play Store เขาจะใช้คำว่าโหลดแอปเพิ่มนะครับตรง Play Store เนี่ย เรามาดูที่รูป โปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็ดูนี่ครับ15รายการที่รออยู่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ใครที่เล่นแล้วกล่องช้ากล่องแฮงเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันยังอัปเดต15รายการนี้ไม่เสร็จนะครับเราก็ปล่อยให้มันอัปเดตไปให้เสร็จ แล้วเราก็ค่อยมาเล่นนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับภาพชัด รีโมทกดง่ายนะครับ ไม่มีสะดุดไม่มีค้างดูฟรีทีวีได้ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยไอทีสมมุติว่าเป็นคนแก่เป็นอะไรเงี้ย เขาก็ต้องกดหาเข้าแอป GMM ก่อนแล้วก็มาเลื่อนหาช่องอย่างเงี้ยครับถ้ามันเป็นแบบ เปิดมาปุ๊บเข้าเป็นทีวีเลยแล้วก็กดเลขช่องดูได้เลยเป็นของ GMM ไปเลยเนี่ย บูตขึ้นมาเลยเนี่ยน่าจะดีนะครับน่าจะดีไม่ต้องไปเข้าแอปก่อนนะครับอันนี้ก็คือต้องสอนคนใช้นิดนึงว่า อ่ะไปเข้าแอป GMM นะครับแล้วก็เลือกช่องดูได้เลยนะครับประมาณนี้ที่รีโมทก็จะมีปุ่ม Home นะครับปุ่ม Home นี่เอาไว้กดแล้วนะครับกดมาเป็นหน้าแอปนะครับปุ่มตั้งค่ามีให้พร้อมนะครับเมื่อกี้ไปไล่หานะครับไปไล่หาจากข้างบนนู่นนะครับจริงๆที่รีโมทมีให้หมดเลยนะครับปุ่มตั้งค่าปุ่มดูทีวีสดปุ่มลัดเข้า YouTube นะครับ VU VIU นะครับ Play Store นะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ถือว่า คงไม่มีอะไรรีวิวแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ย สามารถสั่งซื้อมาใช้กันดูได้เลยนะครับ อันนี้โอเคนะครับ จากผู้ใช้จริงนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ใช้งานได้ดีอยากดูทีวีจะเข้าที่แอป ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเข้าที่แอป GMM นะครับ หรือว่าจะกดรูปนี่นะครับ รูปทีวีที่นี่ก็ได้ มันก็จะเข้าไปเลยนะครับ ดูช่องไหนก็เลื่อนหาช่องนะครับ ในช่องยอดนิยมนะครับ แล้วก็ช่องดิจิตอลทีวีนะครับ มีให้เลือกครบหมดเลย ช่องทีวีอื่นๆสำหรับคุณนี่ ทีวีลาวก็มีการ์ตูนหนัง ไทยชัยโย โอ้โห อ้าวมันคุ้มมากนะครับ มันคุ้มมาก โอเคเลยนะครับ โอเคเลย ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อมาใช้กันได้เลยนะครับ ถ้ารับราคาได้1,000 กว่าบาทนะครับ เปลี่ยนทีวีธรรมดาเป็น Smart TV แบบลื่นๆลื่นๆเหมือนเล่นกับ Smart TV เลย Smart TV บางเครื่องไม่เร็วเท่านี้ด้วยซ้ำนะครับ ลิงก์สั่งซื้อผมแปะเอาไว้ให้ใต้คลิปก็ได้นะครับ เป็นของ Shopee นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ